สวัสดีครับ พี่น้อง FC นะครับ วันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ ก็ขออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นงานคันนี้นะครับ เป็นงานลอกสีนะครับ ก็ขั้นตอนตอนนี้นะก็คือเป็นงานพ่นสีรองพื้นกันสนิมนะครับ นี่ครับ สีนี้เป็นแบบเขียวเขียวเกาะเหล็กนะครับอยู่ 2K หรือ 2K นะครับ <coughs> นะครับนี่ ช่างเขาพ่นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ก็มาจากกทมก็เลยมาดูเมื่อคืนนี้ผมเลยไม่ได้ถ่ายนะครับ เป็นงานของลูกค้าทางจอมพระนะครับ ผมขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ ที่สั่งจองและมัดจำมานะครับ ผมขอบคุณอย่างมากนะครับนี่นะครับ นะครับ ขั้นตอนพวกงานลอกสีจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดประณีตนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณนะครับ แรงเชียร์แรงใจจาก FC ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยสั่งซื้อนะครับ ผม แล้วก็เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาก็ ขอบคุณนะครับ FC นะครับ พี่สาวทางสุพรรณบุรีนะครับ ช่วยทำบุญร่วมงานกฐินนะครับ บ้านหนองบกนะครับ บ้านของผมประมาณ 50-60 หลังคาเรือนนี่แหละครับ เป็นบ้านเล็กๆนะครับ ผมไม่มีเจ้าภาพนะครับ ก็เก็บกันเองนะครับ ผมเก็บกันเองนะครับ เพราะมันเป็นประเพณีนะครับ ก็หลังคาละ 199 บาทนะครับที่เขาทำนะครับ บางคนเขาก็ออก 500 นะครับ ก็ขอบคุณพี่สาวนะครับ พี่ธลิฐาหรือเปล่านะครับ ผม ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พี่ธลิสาทางสุพรรณบุรีนะครับ เป็นสะพานบุญมาให้ 500 บาทนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับขอให้ท่านและครอบครัวนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะฮะธลิสานะครับธลิฐาหรือเปล่านะครับ ก็ผมก็ต้องเดี๋ยวนะผมขออนุญาตเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ ผมกลัวอ่านชื่อผิดนะครับ ก็เป็นพี่ทาริฐานะครับ ผมทางสุพรรณบุรีนะครับ บริจาคมา 500 บาทนะครับ ผม อันนี้ก็เริ่มโป้นะครับ ผมเริ่มโป้นะครับ จับรอยนะฮะนี่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกท่านเลยที่ช่วยซื้อนะครับ ผมเป็นงานของลูกค้าจอมพระนะครับ เต็มสูบเลยนะครับคันนี้นะครับ ก็ของมาแล้วนะครับ ผมพวกชุดแต่งนะครับก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างต้นมาจัดทรงนะครับ ก็มาดูคันเขียวเหลืองนะครับ ช่างหลุนเพิ่งมาถึงบ้านนะฮะไม่รู้ว่านอนพักที่ไหนนะฮะยังไม่มีท่านใดจองนะครับ ผมคันนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ก็จะไปเข้าอู่ช่างแนบนะครับ วันนี้นะครับ ก็งบ 149,000 บาทนะครับคันนี้พี่น้องท่านใดชื่นชอบ ก็สั่งจองมาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ขาย 149,000 บาทนะครับ ไม่ได้ลอกสีนะครับเพราะสีเป็นบางอยู่แล้วนะครับคันนี้นะใส่สเกิร์ตให้รอบคันเลย เบาะทำให้ใหม่ มีฟิล์มมีไฟตัดหมอกนะครับคันนี้นะ นะครับ สวยๆนะครับ บันไดเราก็ใส่เป็นชุด TRD ให้เลยนะครับ ผมมีนะฮะ ก็เพิ่งมาถึงนะครับ สีบางๆเลยนะครับคันนี้ไม่ได้ลอกสีนะครับ ก็จะทำเป็น ขัดพื้นธรรมดานะครับคันนี้งบ 149,000 บาทนะครับผม พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับสวยๆบางๆเดิมๆนะครับคันนี้นะครับผมเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ วิ่งจากกทมมา 8 ชั่วโมง คันนี้ใช้น้ำมันและ LPG หัวฉีดนะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบเกี่ยวกับระบบ LPG นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับไอ้นี่นะครับ สบายๆนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับอย่างสูงนะครับ ผมที่ช่วยอุดหนุนช่วยอุปการะนะครับ ก็ นี่นะครับ ชุดแต่งหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ตาไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมซื้อมาแล้วนะครับ บอดี้คอนโซลที่สวยนะครับ อะไหล่ในรถเต็มเลยนะครับผม ที่สวยเลยนะครับ149,000 บาทนะครับ จัดเต็มให้เลยนะครับผม ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ทักมานะครับ ยังไม่มีใครจองนะครับคันนี้นะครับผม ครับยังไม่มีใครจองเดี๋ยวก็จะเอาไปอู่ช่างแนบวันนี้นะครับ นะครับ อันนี้เบาะเราหุ้มให้ใหม่นะครับ นะครับ บอดี้คอนโซลสวยๆเลยนะครับผมเดิมๆบางๆนะครับ พวกรอยตะเข็บรอยอาร์คนี่ยังอยู่ครบนะครับ ผมเดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับผม รอยอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ทั้ง4บานเลยนะครับผม รุ่นนี้เป็นรีโมทกันขโมยอยู่แล้วนะครับผมนะฮะเป็นระบบรีโมทกันขโมยอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องห่วง นะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งอีกนะครับ นี่ อ่ะขอบคุณทุกพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมท่านใดชื่นชอบก็โทรมานะครับ ความเดิมๆสวยๆนะครับ ก็โทรมานะครับ ผม ราคา 149,000 บาทนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2012 นะครับ ใช้น้ำมันและ LPG หัวฉีดเป็นระบบหัวฉีดเลยนะครับคันนี้ บางเดิมทั้งคันเลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0933736126 ครับผม สวัสดีครับ